เกียวบาเกียวน้องมาเดี๋ยวพี่จะปลูกกันเนี่ยพี่จะ โอเคมาไอ้นี่นะเดี๋ยวพี่ ส่งให้นะใส่มันหน่อย
พี่เกียวไปไหนพี่เกียว
ไปทำงานครับ
พี่เกียวเป็นอะไรคะ
ล้างหน้า
โอ้ล้างหน้า อ๋อตื่นแล้วก็ต้องล้างหน้าแปรงฟันใช่ไหมครับผม โอเค
เสร็จแล้ว
จะพ้นกันลูกเรียนเนียนหน่อยกับเปลี่ยนหมดลูก
เดี๋ยวไปแปรงฟัน
โอเค
เดี๋ยวไปแปรงฟันกันนะคะ
ครับลูก
เอาแปรงฟันหมดแล้ว
เอาแปรงฟันชิค
ทุย
เอามาเอาน้องไปด้วยสิน้องยังนอนตื่นสายอยู่เลย
เอาไปแปรงฟันด้วยค่ะ
น้องนอนตื่นสาย
จะไป
พี่เกียวน้องตื่นสายค่ะ
ไปแอนฝากน้องคนนี้หน่อยนะ
โอเคค่ะ
ที่หนูจะพาน้องคนนี้อาบน้ำก่อน โอเค ไหนไหนไหนค่ะ อาป้าไปแต่งตัวป้าเป็นคนแต่งตัวให้
นี่
แล้วพี่ตักพี่อาบน้ำให้
เดี๋ยวพี่อาบน้ำให้
ไม่เดี๋ยวพี่อาบน้ำให้เอง อาบน้ำให้
คนละตัวสิคะคนละตัวสิคะ
นี่ไงหนู นี่ไงของพี่มาเอาของพี่เร็ว
เนี่ยแต่งชุดแต่แล้วเหรอ
เสร็จแล้วค่ะไปโรงเรียนได้ค่ะ
โอเคเดี๋ยวรอคนนี้เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนเนาะ
อาบน้ำนานแล้ว
มาเดี๋ยวพี่
ครับผม
ป้ามา ตัดผม ป้าทำป้ามัดผมให้สองคนนี้
เอาเลย เอาล้างหน้าด้วยแปรงฟันด้วยไหม โอเค ออกจากห้องน้ำมาเลยจ้า
ไม่ล้างหน้าก่อนเดี๋ยวหนูแต่งหน้าก่อนนะคะ
นะคะมัดผมสวยๆด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าอันนี้ไม่ใช่หนู
อ๋อเหรอคะเสาร์อาทิตย์ปล่อย
สมมติว่า เป็นพี่เลี้ยง
โอเคค่ะ พี่โตเกียวน้องไปไหนพี่โตเกียว พี่โตเกียวน้องล่ะ
น้องอ่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
น้องขาวไปไหนน้องขาวอ่ะ
น้องเขา
ไปเอาน้องเขามา
นี่เอาอันนี้เอาอันนี้ค่ะป้าไปเรียกกัน เฮ้ยพี่อาบน้ำให้
เดี๋ยวพี่อาบน้ำให้
เอาตอนน้องอาบน้ำมืดมือดิ
เกียวไปโรงเรียนได้แล้วพี่อาบน้ำก่อน
เล่นน้องกันได้แล้ว
ใหญ่ท่านเอื่อยซื้อแล้วเจ้านี้เนาะ
เลยแล้ว
เดี๋ยวเอาไปโรงเรียนก่อนนะ
โอเคครับ
ไป ไป
ส่งมาอย่างกับ
ไป
ตื่นหรือยัง
แล้ว
ครับมา ตื่นแล้วเหรอ
แล้ว
Morning ครับผม
มอร์นิ่งครับผม
เมื่อคืนฝันไหมครับ
ไม่ฝัน
หลับปุ๋ยเลยเหรอ
ไม่ใช่ฝัน
เหรอ ไม่ฝันเลยเหรอเนาะ
ไม่ใช่ตุดตี
อะไรนะ
ตุดตี
อะไรนะ
ฟังเพลง ฟังเพลง
ฟังเพลงอะไรคะ
ฟังเพลงมาติงดี
นะร้องที เดี๋ยวร้องเพลงให้แอนฟังหน่อย วันนี้วันอะไรครับ บอกแอนก่อนวันนี้วันอะไร
วันโรงเรียน
วันนี้วันเสาร์ไม่ได้ไปโรงเรียนครับ เกียวก็เลยตื่นสายได้ใช่ไหมครับ เก่งมากเลยไม่งอแงเลยใช่ไหม ตื่นขึ้นมาก็ไม่งอแงเลยเก่งจริงๆอุ๊ยอะไรอ่ะ นอนรับผ้านะลูก โอ้โหชุดนอนสไปเดอร์แมนด้วย ใครซื้อให้นะ ชุดนอนสไปเดอร์แมนใครซื้อให้นะที่นอนก็สไปเดอร์แมน
เก็บร้องไห้เลย
ร้องไห้ที่ไหน
ให้กับแม่
หรอแล้วร้องไห้ทำไม เอ็นบอกเกียวว่าห้ามเป็นเด็กงอแงใช่ไหมครับ แล้วเกียวจะร้องไห้ทำไมล่ะลูก ต้องเป็นเด็กดีไม่งอแงนะครับผม เกียวเก่งคนเก่งของแอน วันนี้จะไปไหนนะ
ไปโรงเรียน
ไม่ใช่ วันนี้วันเสาร์ไม่ได้ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน มันสาย
ครับตื่นสายได้ วันเสาร์ตื่นสายได้ครับไม่ได้ไปโรงเรียนครับผม
สีอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
สีอะไรอ่ะ
ชุดนอนเอ็นสีม่วงครับผม
สีอะไรอ่ะ
ชุดนอนเกียวน่ะสีอะไรนะ
สีส้ม
สไปเดอร์แมนเนี่ยรู้ไหมน่ะ เกียวใส่สไปเดอร์แมนอยู่รู้ไหม
ไว้ ไม่แมน
ใช่แล้วครับสไปเดอร์แมนครับผมสไปเดอร์แมนสวย หล่อจังเลย ว้าย ทำไมโชว์พุงเหรอครับ ตะตอนยอนตะตอนยอนตะจอนยอน ร้องเพลงให้ฟังหน่อยหนึ่งเพลงแล้ว พอตั้งท่าสิลืม
มือก็ง่าย
<laughs> เดี๋ยว <laughs> อะไรนะเพลงอะไรนะ
ก็ง่าย
อ๋อเออเออ
เอาพูด
อาอุล่ะ
พูด ไปได้แล้วสับมา
ซ้ำไป จนหัวใจ เซ เว
เอ็นมันเสียงอะไรไปเอ็น
ที่ไหนครับ
มันเสียงไม่เอ็น
เสียงอะไรลูก
เสียงแก
ที่ไหน ที่ไหนครับ มีเหรอ บ้านเราไม่มีตุ๊กแกนะครับ
มัน แกเหรอ แล้วหนูคงงอ
เสียงนกหรือเปล่า
ใช่หรอกหนูเสียงแกเหรอ
เอาเหรอ เสียงร้องยังไงครับ
เสียงแก
เสียงตุ๊กแกเหรอตุ๊กแกเกียว
กำลังไง มัน
เกี้ยวเกี่ยว เฮ่เฮ่อันนั้นหมาลูก เฮ่เฮ่เฮ่
ไม่เสียงอะไรนะป้าแอน
เสียงอะไรล่ะครับ
เสียงแกหนูไม่หนูเป็นกุ๊กกุ๊กอะ
เสียงอะไรนะ
กุ๊ก
เสียงกรอบๆเสียงแคบอะไร
แค่หมู
แคบหมูใคร
แค่หมูกี
แคบหมูใคร
แค่หมูเอ็น
เก่งมาก ชอบไหมล่ะ
ชอบ
แอมไปซื้อให้กินแล้วไหม
ไม่
ไม่กินแล้วเหรอ
อ้วก
วันนั้นเกียวกินเยอะเกียวอ้วกเหรอลูก
วันนี้ กินอ้วก
อ๋อ พี่ริตาจะตื่นหรือยังนะ
ยังไม่ตื่นยังไม่ตื่นหนูข้างนอก
อ๋อพี่ริตานอนกับใครคะ
หนูกับป้า
เกียวนอนกับใครครับ
นอนกับแอน
เหรอ <laughs> เก่งมากเลย
ไม่เอ็นนั่ง
เอาเอ็นนั่งอะไร <laughs> โอเคงั้นเราไปอาบน้ำกันเนาะลูกเนาะ โอเคครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นิลุยนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็เดินทางไปกับลูกๆค่ะ สิพาแม่ไปเที่ยวพัทยาพี่น้อง
จึง เพราะว่างานเฮาอยู่ศรีราชามันก็บ่ไกลกันเนาะ
ห่างกันประมาณ 30 กว่ากิโล ก็เลยจะไปรอที่พัทยา ใครก็เลยสิไปน้ำข่าว
เพราะว่ารอบที่แล้ว
รอบที่แล้วไปไม่ได้เที่ยว รอบนี้ก็เลยจะไปแก้ตัวใหม่นะคะ รอบนี้ไม่ป่วยแน่นอนค่ะ เพราะว่าเราจะไปงานที่นู่นแล้วก็ไปรอที่พัทยาเลยนะคะ เพราะว่าตุ้งหนิงไปก่อนแล้วค่ะอุ๊ย
เอ้ย อีแม่ก็ไปบอกแบบนั้นพี่น้องก็เลยสีมัว
ตุ้งหนิงขึ้นไปก่อนไปจังใดไปก็ไผวะ
มีคนถามหรือเปล่า หรือว่าไปเองแม่
แม่กันเลยแบบโดดเดี่ยวเดียวดาย
เออ
มื้อนี้ฮอตซี่กับมาม่านำพี่น้อง
คิดพี่สังยังมาจะว่า
พีด มื้อแรกมันต้องมีแนวไป เพราะว่าแต่ก่อนมันจะวิ่งตามก้นแม่ตลอดวันนี้มันไม่ไปนะคะ
แสดงว่ามันต้องมีอะไรแน่นอน
ต้องมีอะไรเพราะอีบูมมาด้วย
นี่
มันมีพิรุธแล้วพี่น้องมันถิ่มกันแล้ว
ปล่อยให้แม่มาโดดเดียวกับพวกข่อย
ก็เลยจะไปเที่ยวแก้มือใหม่นะคะ เพราะว่าไปรอบก่อนไม่ได้เที่ยวนะคะ ใครที่อยู่พัทยาทักได้นะคะ จะพาไปเที่ยวไหน
ไปไซดีนะ
ไปไซดีนะ
ตอนแรกบอสจะให้อันผู้วิลล่าคนนี้หลังนึง
เออบอสให้แพรวพราวให้ไปพักพูลวิลล่านะคะ ทีแรกนั่นเจเย้ากับว่าสิไปบานเจเย้ากับว่าไปแล้วเปลี่ยนใจนะคะ ที่แรกว่าสิพาไปพูลวิลล่าแต่ว่านุชซี่จองโรงแรมแล้วก็พากันคิดอยู่ว่าจะไปอยู่บ่เพราะว่ามันได้จองโรงแรมแล้ว กันเลยว่า เออพอเจเย้าบ่ไปแล้วไปสามสาว
ก็เลย
กันเลยบ่ไปพูลวิลล่ารอบหน้าแล้วกันเนาะแพรวพราวเนาะ
<laughs> บอสก็ไปโลดเพิ่นคุ้มไปเนาะ พวกเธอก็ไปนอนโลดนะท่านมันว่างอยู่มื้อนี่มื้ออื่นเพิ่นว่าเนาะ
นางก็เอื้อตลอดนะคะ แต่ว่าไม่ได้ไปสักที รอบใดลาสิพานครอบครัวมาเที่ยวอยู่เพนมาพาครอบครัวเธอมาเที่ยวที่ลาเธอก็แจ้งไว้ว่าสิเป็นพักมือใดเพิ่นมา บ่ทันมามาสิพาคุณแม่มารอบก่อน มันเกิดแผ่นดินไหวรอบที่ว่าแผ่นดินไหวในกรุงเทพคุณย่ายย่านสึนามิ
แล้วบ่มากัน
บ่มาเฮ็ดจังไดก็บ่มาหัวเด็ดตีนขาดก็บ่มา ก็เลยบ่ได้พามาเที่ยวปีนี้เพราะว่าปกติจะพาไปเที่ยวทุกปี ก็เลยไปแกงขั้นสูงอันยวนชนุมานแทน ที่แรกก็ว่าสิไปอันพาไปอัน เขื่อนสิรินธรกะย่าน เพราะว่าเห็นแผ่นดินไหวแล้วก็เลยบ่อยากไปใส่ผู้เฒ่าพี่น้อง
อีหลี
ก็เลยบ่ได้พาเพิ่นไปเที่ยวใส่ปีนี้นะคะ ทีแรกอ่ะทุกปีก็จะพาครอบครัวไปเที่ยวนะคะ ไปพี่น้องเจอกันที่พัทยานะคะ เพราะว่าอาจเราไปนั่งหาดไว้นี่
นี่
ไปยืนมา
ไปเออตอนนี้แม่ตอนนี้บอกเลยแต่เขาเจ้าพ่อข่อยน่ะบ่บอกน้ำแล้ว
เอาไว้งอนกันมาหรือจังได โอ้ย
กันนะคะ ซูมค่ะ
นี่ ไปพัทยา
เนี่ย ดูเสื้อก่อน
นี่ พี่น้องงอนกันแบบนี้ล่ะ ไปพัทยาก็คืนดีกัน เพราะว่ามัน อันเนี้ย
อย่าบอกเด้อ ตุงนี้แฮงไปล่วงหน้าก่อนข่อยแล้ว
ลูกเจ้าแฮงไปแต่ก่อนหมู่
อันนี้แต่คนโสดนี่แหละพี่น้องเอ้ย ลูกเขามีคู่กะบ่มีแฟนกะต้องอาศัยไปนำลูกนำเต้า ลูกเต้าขับรถให้นะคะ
แต่ว่าถ้าดื่มแล้วก็ไม่มีขับให้ลูกนั่ง
<laughs> ได้
เดี๋ยวเราจะไปนั่งหาดกันนะคะ
โอเคค่ะ เจอกัน
ช้อปปิ้งกัน
พัทยานะจ๊ะ วันนี้ขอไปแบบชิลๆ อยากไปนวด อยากไปนั่งหาดนู่นนี่นั่นนะคะ ก็เจอกันจ้า